สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน มาก็ได้เวลากินอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็จะตำผัก ตำผักบุ้งผักเหลือที่ว่าเฮาเฮ็ดกินหมูกระทะนะพี่น้อง ตำหมี่พี่น้อง ตำหมี่ใส่กับผัก เอ้า ตำก็เด้อพี่น้องเด้อตำมาม่า
ดีใจแล้วก็ว่าประชา นอน
ตำมาม่าใส่ผักเยอะๆ
ไปนอน
แม่ก็ตื่นนอนก็งอแงเด้อ
อ่า
อืม
ขับไปเลย อ้าวดูดู
ไปทางใดได้พี่น้อง
อิว อิว อายุเหมียว ดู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  เออ อืม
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 มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำข่อยเด้อป้าตกผักอดี
ไปนอน ไปนอนอีก ไปนอนอีกไป
นอนบ่อิ่ม
นอนอีกแล้ว
จะให้แม่นอนกอดจกที่สำบืออยู่หันโอ้ย
นอนอีกแล้ว
เขาก็จะเห็ดหันเห็ดหนีเนาะพี่น้องเนาะ
นอนแล้วไป
อืม ตำมี ขนาดลวกผักสำลักหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งไง ยังพักเรือนเห็นหน่อยเดียว พักเลยจนว่าเครื่องหมอเนาะ อ้าวบัดแห้งหาย
เปิดกล้องก็ให้อีกแล้วเด้อ
เอาดูอ่ะกินน้ำมาบ่กิน เอานมมา
อ่ะเอานมบัดนี้
อืมเอาดูอ่ะ
อืม
นี่นี่นมนี่
เอาทำไมนม
นี่นม อ่ะ เฮ็ดได้ไหมสิได้กินซะ อยู่น้ำไผได้บัดนี้ โอ้ยอยู่น้ำไผบ่ได้ดอกแนวนี้ อืมอืม เอาลูกอ่ะ
ไปนอนบ่ไปนอนไปค่ะ ไปบ่ไปนอน ไปบ่ไปนอน ไปบ่ไปนอน
ไปไปอยากให้อุ้มลิ้นซะก่อน อ่ะ เอาน้องก่อนคิง มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคน ตำมาตำมี โอ้ยลืมเอาจานมานะ เออนอนบ่อิ่ม
บักเมฆขี้ให้ขี้ให้ ตื่นก็ให้นอนตื่นก็ให้ เว้นแม่มันยางบอกหาแม่มันน่ะมันป้าแม่ไปถ นอนไปหน่อย มันนอนบนหินมันให้
อืม
คุณเสียงรู้เจ้าเด่นน้ำ มันไปใส่หัว
ในยินอยู่เสียงโทรศัพท์พูดบ้านพูดบ้านอยู่คืนบ่รับบ่สน กำลังสินอนคืนเดี๋ยวนะ
มนมาเด้อกินตำมน
เอาซ้ำนี่แหละ
อืม ลูกกับพี่น้องเอ้ยให้แท้ๆยามโสก็โสได้เด็กน้อยได้ ยามก็โสก็โสมาบาทเดียวเลย
โอ้เด็กไม่เห็น ลิลลี่จะซักผ้าที ลิลลี่ จะปั่นผ้าบ่ เอาเสียงเอียงกัน โอ้
เบิ่ง
อืม
เดี๋ยวจะฝึกได้
เอียง
โตปัง
ของนี่ฝึกได้
อ่ะ
เก่งแต่พวกนี้อะไร เออ เขายัง
เอาไปซักโอ้เนี่ยเนี่ยที่นอนลูกมันอัพนี่
เอาแม่มันเป็นตัวกิ่งมันบ่เนี่ย
นี่นี่เดี๋ยวไปซักโอ้นี่มันอัพนี่ มันตัว
เก็บมา มันแม่นตัวกั้งแท้
เอาก็ตัวยังตัวคือบ่เห็นตั้ง
บ่แม่นเป็นยาง
อืมใส่เส้นสองห่อน่ะก็คือหลายแท้เนาะ
บ่ได้ดอกตัดมัน บ่แม่นตัดมันมาเพิ่มได้
ฟ้าวกินก็พี่น้องเอ้ยลูกไห้แท้ๆ
แสดงมันเห็น
เฮ็ดคลิปยามใดแล้วลูกไห้โลดจักเป็นหยังวะ
มีคอนเทนต์
เอาสักสำนีซื่อ
เอ้า เขาถ่ายคลิปอยู่ เขา ถ่ายคลิปที่ สามร้อย
ขึ้นเทอละบาทเนาะ
สามสิบ สามชั่วโมงสามสิบนาทีแบ่งไปแล้วได้ยังสามเดือน
บ่มีหมูกินนำพี่น้อง
เอามาแม่เอาไปยังล่ะ
ว่าจะไปถ่ายคลิปของเจ้าไปใส่หมดเอาไม่ให้ มันแบบ
อืม
ลูกเจ้าเห็นยังเจ้าไปดู ไปกับหมู่อยู่ไปทำงาน
บ่ได้ตัวสิพาไป
เอาเจ้าเองเนี่ยเมื่อกี้ว่าว่าไปทำงาน
เอาไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้องเมฆอาบน้ำก่อน เราตื่นนอนอย่างเราเหนียวโตเรา
แค่จะไปถ่ายคลิปเดินทาง
ลาไปก่อนเด้อจ้าผู้เรือปลากระลายเนาะ ให้น้องคิงมานั่งกินต่อ บ๊ายบาย
ถ่ายเจ้าสำบายดีบ่มันสิลำบากบ่